ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ห้า กับ หก เจาะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ เน้น ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เจาะ หกศูนย์ หกสี่ เน้น หกหนึ่ง หกเจ็ด ชุด สาม ตัว แปดห้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ